ครับวันนี้สมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยมายื่นคำร้องต่อปปช.นะครับ สืบเนื่องจาก การประปาส่วนภูมิภาคนะครับ มีโครงการ ก่อสร้างระบบประปาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ มูลค่า600ล้านบาทนะครับ สัญญาเนี่ยตั้งแต่ปี 61 จนถึงปี 62 นะครับ570กว่าวันแต่ปรากฏว่าผู้รับจ้างเนี่ยก็ไม่สามารถดำเนินการก่อสร้างให้แล้วเสร็จตามกรอบระยะเวลานะครับหลังจากนั้นมาก็มีการผ่อนปลนนะฮะ กันมาโดยตลอดจนกระทั่งปี 64 นะครับ การก่อสร้างก็ยังไม่แล้วเสร็จนะครับในที่สุดช่วงนั้นนี่นะครับรักษาการผู้ว่าการประปาเนี่ยก็ทำหนังสือแจ้งไปยังผู้รับเหมาว่าหาก ก่อสร้างไม่แล้วเสร็จตามเงื่อนไขสัญญาที่ผ่อนปรนเนี่ยนะครับภายใน30วันเนี่ย ก็จะถือว่าเป็นการบอกกล่าวยกเลิกสัญญาไป โดยพลันนะครับแต่ปรากฏว่าในระยะเปลี่ยนผ่านช่วงนั้นเนี่ยครม.มีมตินะแต่งตั้ง ผู้ว่าการประปาภูมิภาคคนใหม่เมื่อเดือนสิงหาปี 65 นะครับ แล้วปรากฏว่าพอมีผู้ว่าการประปาคนใหม่เข้ามาปุ๊บบริษัทผู้รับเหมาก็ทำหนังสือ ไปยังท่านผู้ว่าการประปาคนใหม่แล้วในที่สุดท่านผู้ว่าการประปาคนใหม่ก็มีหนังสือสั่งยกเลิกหนังสือของรักษาการผู้ว่าประปาที่รักษาการนะครับซึ่งเรื่องนี้ผมเชื่อว่าเป็นเรื่องการเอื้อประโยชน์กันโดยตรงนะครับเพราะว่าถ้าผู้รับเหมาดำเนินการไม่เป็นไปตามสัญญาเนี่ยแน่นอนฮะโดยเงื่อนไขสัญญาก็ต้องมีโทษปรับนะครับแล้วก็นำเงินเข้าหลวงนะครับนำเงินเข้ารัฐแต่การที่ท่านผู้ว่าประปาคนใหม่ไปเซ็นหนังสือยกเลิกหนังสือที่จะยกเลิกสัญญาเนี่ยมันก็มีเงื่อนงำเพราะว่าโครงการนี้จริงๆมีระยะเวลาก่อสร้าง570 วันแต่ณบัดนี้มันเกินระยะเวลามา5 ปีกว่าแล้วโครงการนี้ก็ยังไม่แล้วเสร็จนะผลกระทบที่เกิดขึ้นคือประชาชนไม่สามารถได้ใช้น้ำประปานะครับบ้านพักคนงานอะไรต่างๆเนี่ยยังไม่แล้วเสร็จอะไรเลยนะครับแต่ท่านผู้ว่าคนใหม่กลับมาเอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทผู้รับจ้าง ที่ประมูลงานได้เนี่ยนะครับนี่เป็นเรื่องพิรุธที่จำเป็นที่จะต้องมาร้องให้ทางปปช.ดำเนินการไต่สวนสอบสวนและเอาผิดต่อไปครับ